มาดู เคราฤาษี <coughs> เลี้ยงเองนะคะ กำลังโตสวยงามมาก ใครที่ ชอบต้นไม้นะคะ ชอบไม้ประดับก็สามารถ ซื้อแบบนี้มานะคะ แล้วก็เราก็มาดูแลเอาใจใส่เขา นะคะ นี่เคราฤาษีนะคะ <coughs> ตัวนี้กำลังแตกหน่อ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ แตกแล้วนะ แตกหน่อแล้ว แตกหน่อแล้ว สวยงามมากนะคะ อันนี้นะคะก็เลี้ยงให้เพื่อนอยู่ กำลัง โต